เทศนะแต่มันใช้เวลาต้มนานมากต้องเคี่ยวคนใจเย็นกรรณิกาใจร้อน กรรณิกาก็จะทำง่ายๆผงชูรสจะไม่ค่อยใส่อ่ะแต่ก็ชอบนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบกรรณิกาจะชอบใส่นี่ผงรสดีเออ ผงรสดีซะส่วนมาก จะเป็นคนที่ทานรสจัดคือพริกไทยพวกอะไรประมาณนี้แหละ เราก็ใช้ซีอิ๊วขาวแทนไปง่ายๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง เห็นไหมไม่เรื่องมากกรรณิกา ถ้าอยู่ส่วนตัวจะเรื่องเยอะหน่อยนึง แต่ว่าเป็นคนขี้บ่นพูดเยอะเรื่องมากแต่อยู่กับคนอ่ะไม่ใช้คนเป็นคนขี้เกรงใจคนเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้เนี่ยแค่เนี้ยทำง่ายๆเสร็จแล้วใช่ไหม เออเดี๋ยวก็ วันนั้นอยากทานมากก็เลยเอา จริงๆอ่ะใช้เหมือนบาชิลัวใส่ กรรณิกาก็ผัด มันมีของเก่าอยู่ใช่ไหม เสียดายกรรณิกา เห็นกรรณิกาเงี้ยเป็นคนไม่ทิ้งของและกรรณิกาไม่ค่อยอยากทำอาหารทำกับข้าวหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ที่ลงอันเนี้ยอันนี้เห็นว่าอยู่สวนถ่ายวิดีโอเล่นๆมาถ่ายแต่ต้นไอ้นี่ให้เพื่อนๆได้รับชมมันบ่อยๆมันก็เบื่อใช่ไหมกรรณิกาชอบมากอันเนี้ย บาซิลูแต่ว่าเขาทำสำเร็จรูปแล้ว จริงๆโรยแต่งหน้าก็ได้ ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่อะต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ วุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินอะอยากกินอยากกินหนูชอบชอบแค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆง่ายๆทำแบบง่ายๆแต่จริงๆแล้วอะ ถ้าทำส่วนตัวอยู่บ้านจะเรื่องเยอะเรื่องมาก แต่กรรณิกาหาไอ้นี่ก่อนชีส กรรณิกาชอบทานของมันๆของติดมันแล้วก็ชอบทานไอ้นี่มากเลยอะ ตาไม่ดีคนแก่เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่ชอบ ชอบมากมาก ป๋าขาไปเที่ยวกันไหมภูเก็ตเชียงใหม่หนูชอบชอบ ชอบร้องเพลงแต่ร้องเพลงไม่เคยจบนะ ชอบเพลงลูกทุ่งมากๆป๋าป๋าขา วันนี้ป๋ามาดึกจัง ป๋าป๋าขา คอยป๋านั้นจังนางง่วง ป๋าเชื่อไหมไม่ได้มาเลยสักพวงหิวจนแสบสวงพ่อหนูนะห่วงคอยป๋า โอเคก่อนนะคะโม้มาก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะ นานไปเดี๋ยวเพื่อนบ่น